พี่สะพ้าย พี่จะไปซักผ้าใช่ปะ อ่ะ ฉันฝากไปซักถุงเท้าหน่อยสิ
หอม แต่นี่มันเป็นถุงเท้าของหอมนะ
ฉันบอกให้ซักก็ซักซักไปสิแล้วจะมาเถียงทำไมเนี่ย
พี่ก็กำลังทำงานยุ่งอยู่ หอมไปซักเองเถอะ
มันจะยุ่งอะไรนักหนา หอมสั่งให้ไปซักก็ไปซักสิมันจะตายหรือไง
แม่คะ แต่นี่มันเป็นถุงเท้าที่หอมใส่แล้วนะคะ หนูไม่ซักหรอกค่ะ
ไอ้นี่นี่ เถียงหรือไง หอมตบมันเลย ดูสิ ว่ามันยังจะปากดีอยู่อีกหรือเปล่า
ได้แล้วค่ะแม่
นี่แม่กับหอมจะทำอะไรอ่ะ
เออ พี่ไตคะ พี่ไตรีบเลิกกับพี่เบลเลยนะคะเดี๋ยวหนูหาคนใหม่ให้ เอาที่สาวและสวยกว่าไม่เหมือนกับอีเฉิมนี่
ใช่ รีบๆเลิกกับมันเลยนะ มันน่ะเถียงแม่ทุกคำ ใช้ให้มันทำงานอะไร มันก็ไม่ทำ
ผมจะทำอะไรอ่ะมันก็เรื่องของผม แม่กับหอมไม่ต้องมายุ่งหรอก ชีวิตผมอ่ะผมจัดการเองได้ เบล
ได้ถึงใจแม่เลย
สนุกมากเลยอะแม่
เออใช่ใช่
ดูสิโคตรตลก
แม่ละชอบดูมากเลยอะ
แม่ครับ นี่แอนแฟนผมครับ
อ๋อ แล้วเบลล่ะ
เอ่อ เลิกกันแล้วครับ
พี่ตัดสินใจถูกแล้วล่ะค่ะ แต่จะว่าไป พี่สะใภ้ก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่เหมือนกับอีกเบลนั่น แม่ใช้อะไรก็ไม่เคยทำ คนแบบนั้นอะไม่เหมาะจะมาเป็นลูกสะใภ้บ้านเราหรอกค่ะแม่
ใช่ แอนน่ะ ทั้งสาวทั้งสวย แล้วก็สะอาดสะอ้านกว่าเยอะเลย
เอ่อแม่ครับ ต่อไปนี้ แอนเขาก็จะมาเป็นคนในครอบครัวเราแล้ว หวังว่า แม่กับหอมจะไม่รังแกแอนนะครับ
โอ๊ย รังแกรังเกออะไรกันล่ะ ไตรอ่ะเชื่อใจแม่ได้เลยนะ แม่จะดูแล แล้วก็รักแอน ให้เหมือนกับลูกสาวของแม่เลย
ไตรคะ คุณวางใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอนจะดูแลแม่และน้องสาวของคุณเป็นอย่างดีเลยค่ะ
งั้นผมฝากคุณดูแลแม่กับน้องด้วยนะ ผมไปทำงานกันนะ
ค่ะ บ๊ายบาย
แอนไปทำกับข้าวให้แม่กินหน่อยสิ แม่หิวแล้วอะ
พี่สะใภ้ แม่เรียกให้ไปทำกับข้าวนะคะ
ไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่
พี่ทำอะไรอ่ะก็เห็นพี่เล่นแต่โทรศัพท์อ่ะ แม่เรียกให้ไปทำกับข้าวพี่ก็รีบไปทำกับข้าวให้แม่กินสิ
เดี๋ยวนะ ให้ฉันไปทำกับข้าวเหรอ ฉันเป็นแขก ไม่ใช่คนใช้สักหน่อย อีกอย่าง ตั้งแต่เกิดมา ฉันไม่เคยเข้าครัวทำกับข้าวให้ใครกินสักหน่อย
แขกเขิกอะไรกัน ตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ แล้วเธอก็เป็นลูกสะใภ้ เธอมีหน้าที่ทำกับข้าว แล้วก็ทำงานบ้านทุกอย่าง
นี่แม่จะบ้าหรือเปล่าคะ หนูเป็นลูกสะใภ้นะคะ ไม่ใช่คนใช้สักหน่อย คนที่ควรจะทำกับข้าวและทำงานบ้าน คือแม่ต่างหาก
นี่แกกล้าใช้แม่ฉันเหรอ
หุบปาก ไปจัดห้องนอนให้ฉันได้แล้ว ฉันจะพักผ่อน
นี่แกคิดว่าแกเป็นใคร ถึงได้กล้ามาแหกปาก สั่งคนนู้นสั่งคนนี้ หอม ตบมาเลยลูก มันจะได้รู้จักที่ต่ำที่สูง
ได้เลยค่ะแม่
ถ้าแกกล้ามาแตะต้องตัวฉันแม้แต่นิดเดียว คราวหลังไม่ใช่แค่ตบ ไปทำงานได้แล้ว ไป
แม่ แม่ดูมันสิ มันตบหน้าหนูอ่ะ
เชิญค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ช่วยทำกับข้าวให้มันอร่อยอร่อยเลยนะคะ ถ้าไม่อร่อยเนี่ยแอนไม่ทานนะคะ แม่คะใจเย็นสิคะ ช่วยหยิบชามให้แอนหน่อยสิคะ มันเข้มข้นหน่อยนะคะ หอม ทำให้มันสะอาดสะอาดหน่อยนะ ถ้าไม่สะอาด ห้ามหยุด ตรงนั้น
ผมกลับมาแล้วครับ
ไตรกลับมาแล้วเหรอลูก
เอ่อ นี่แม่กับน้องทำอะไรกันนะครับ
ก็แอนเมียแกนะสิ ใช้แม่กับน้องหอมอะทำงานทั้งวันเลยอะ
ใช่ใช่พี่ วันนี้อะหนูกับแม่อะทั้งกวาดบ้านเช็ดกระจกทั้งวันเลยอะพี่สะใภ้อะก็ไม่พอใจสักที
งั้นเหรอ แม่กับหอมอะต้องการลูกสะใภ้แบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เห็นแต่ไล่ผมให้ไปหาเมียใหม่ เป็นไงล่ะทีนี้
เออไตรแม่ว่าไปตามเบลกลับมาอยู่บ้านเราเถอะนะ
ใช่ใช่พี่ หนูทนอยู่กับพี่สะใภ้แบบนี้ไม่ไหวแล้ว หนูว่าเราไปตามพี่เบลกันมาเถอะนะ
ไม่ นี่แม่จะให้ผมตามเบล เพื่อมาให้พวกแม่สองคนแกล้งงั้นเหรอ แม่เลิกบงการชีวิตผมได้ละ ผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะแม่ อีกไม่นานอ่ะ แม่ก็ต้องจากผมไป หอมอ่ะ ก็ต้องแต่งงานไปมีชีวิตใหม่ ก็มีแต่เมียผมนี่แหละ ที่อยู่กับผมไปจนแก่ พอกันที ต่อไปนี้ ผมขอเลือกชีวิตผมเอง ป้าแอน เดี๋ยวผมพาคุณไปช้อปปิ้ง
ไตรเดี๋ยวก่อนสิลูก
พี่